สวัสดีค่ะ พี่นกยลดานะคะ นายกสมาคมบุคคลข้ามเพศแห่งประเทศไทยค่ะ หรือว่าตำแหน่งใหม่ล่าสุดค่ะ Queen นกฟีนิกซ์นะคะ Miss Fabulous Thailand ซีซั่นที่ สาม ค่ะ U เท่ากับ U นะคะ พี่นกอยู่ในวงการนี้ก็จะได้ยินมาตลอดนะคะสำหรับท่านที่เคยได้ยินนะคะ ก็จะรู้ว่า U เท่ากับ U ก็คือ undetectable เท่ากับ untransmittable หรือว่าถ้าภาษาไทยก็แปลง่ายๆค่ะ ไม่พบเท่ากับไม่แพร่ นั่นก็คือเรื่องราวของผู้ที่อยู่ร่วมกันกับเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ ที่ไปตรวจแล้วไม่พบเชื้อแล้วนะคะ ก็จะเป็นบุคคลที่ไม่สามารถส่งต่อเชื้อ เอช ไอ วี ให้กับผู้อื่นได้นั่นเอง ถ้าแฟนของพี่นกนะคะ ตอนนี้เป็นผู้ที่อยู่ร่วมกับเชื้อ แต่ว่าตรวจแล้วไม่พบเชื้อนะคะสำหรับพี่นกอะณปีคศสองพันยี่สิบสี่นะคะ พี่นกก็มองว่าผู้อยู่ร่วมกับเชื้อก็เหมือนกับคนที่เป็นโรค เอ็น ซี ดี อะค่ะ ที่อาจจะต้องทานยาตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองนะคะ เราก็สามารถอยู่ร่วมกันกับเขาได้แบบบุคคลทั่วไปเลยค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เราในฐานะคนคนหนึ่งเราจะเป็นบุคคลที่อยู่ร่วมกับเชื้อ เอช ไอ วี หรือเราจะเป็นบุคคลทั่วไปที่มีแฟนที่มีภาวะของการอยู่ร่วมกับเชื้อ เอช ไอ วี ก็ตาม พี่นกก็มองว่ามันก็แค่ภาวะอาการหนึ่งที่แต่ละคนที่อยู่ร่วมกับเชื้อก็ต้องดูแลตัวเองไปและคู่รักนะคะ หรือว่าคนที่จะเป็นครอบครัวก็ตามหรือผู้ใกล้ชิดก็ตาม ก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่อยู่ร่วมกับเชื้อที่ undetectable หรือว่าตรวจไม่พบเชื้อแล้วสำหรับพี่นก พี่นกมองว่าเขาก็ต้องทานยานะคะ ไปตลอดชีวิตเหมือนกับผู้ป่วย เอ็น ซี ดี เท่านั้นเองค่ะ พี่นกว่านะคะสำหรับโครงการ U เท่ากับ U นะคะ ดีกับมนุษย์ทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าสำหรับเราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยนะคะ การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่อยู่คู่กับมนุษย์ค่ะ ในทุกวันนี้ค่ะ ทุกคนคะการที่เราไปมีเพศสัมพันธ์กับใครก็ตามนะคะ เราไม่สามารถรู้ได้เลยค่ะว่าตัวเราเองอ่ะจะไปรับเชื้อ เอช ไอ วี มาเมื่อไหร่มาตั้งแต่ตอนไหนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้มี U เท่ากับ U คือไม่พบเท่ากับไม่แพร่ การที่เราไปรับเชื้อมาไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าอายที่เราจะไปตรวจเพื่อรับผิดชอบต่อตัวเราเองค่ะ เราไปตรวจเสร็จเมื่อเรารู้ว่าเออเราได้รับเชื้อมาแล้ว เราก็เพียงแค่ไปรับประทานยาและอยู่ในขั้นตอนกระบวนการในการที่เราจะลดเชื้อนั้นจนทำให้ไม่สามารถที่จะแพร่ได้ก็คือตรวจไม่พบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นโครงการ U เท่ากับ U ไม่ได้บอกเพียงแค่สำหรับคนที่อยู่ร่วมกันกับผู้ที่มีเชื้อนะคะ แต่หมายถึงว่าตัวเราเองอะค่ะถ้าหากว่าเรามีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยเราก็แค่เดินไปตรวจค่ะ เหมือนกับเราไปตรวจเลือดตรวจโรค ทั่วๆไปว่าเออตอนนี้เรามีน้ำตาลสูงแค่ไหนอะไรอะไรยังไงเพราะเรามีน้ำตาลสูงเราก็แค่ควบคุมความหวานควบคุมน้ำตาลเท่านั้นเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น U เท่ากับ U ค่ะเวลาเราไปมีเพศสัมพันธ์แล้วเราก็ต้องตรวจนะคะว่าเราได้รับเชื้อ เอช ไอ วี มาแล้วหรือยังถ้าเราได้รับเชื้อ เอช ไอ วี มาแล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยค่ะก็รับยาเท่านั้นเองเมื่อเรารับยาตามโดสตามขั้นตอนกระบวนการเวลาแล้วนะคะเราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถที่จะตรวจแล้วไม่พบเชื้ออีกต่อไปแล้วเราก็ปลอดภัยได้ทั้งตัวเราเองแล้วก็ปลอดภัยทั้งของผู้ที่อยู่ร่วมกันกับเราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ